กลับมาพบกันกับกิจกรรมดีๆอีกแล้วนะครับ ที่ทางศูนย์การค้ายูดีทาวน์ร่วมกับ Chang จัดงาน Chang Football Moment ขึ้นที่ UD Beer Park ศูนย์การค้ายูดีทาวน์ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ เรียกได้ว่างานนี้ก็มันไปกับกิจกรรมการเล่นเกมแจกของรางวัลมากมาย พร้อมกับร่วมสนุกกับเกมต่างๆ ที่เรียกได้ว่าทาง Chang จัดมาให้ชาวยูดีทาวน์ได้มันกันแบบสุดๆกันเลยแหละครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากจะอัปเดตกิจกรรมสนุกสนุกๆแบบนี้แล้วแล้วก็สามารถที่จะติดตามได้ผ่านทาง Facebook Fanpage UD Town และ UD Beer Park รวมถึงทาง YouTube ด้วยนะครับ